สวัสดีครับพ้อกับครูอุ้มอีกแล้วครับในช่องครูอุ้มมุมสบายนะครับ วันนี้ครูอุ้มก็จะพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดู ปูนานะครับ ปูนาคือ ครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ปูนาท้องแก่มา1ตัวนะครับ ก็คือปูนาที่มีลูกนะครับตั้งท้อง ครูอุ้มก็เลยย้ายมาใส่กระมังเพื่อจะมาแยกออกจากเพื่อนมาดูแลนะครับ วันนี้ได้มาอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยถือโอกาส ย้ายที่ครับ ก็คือเปลี่ยนกระมังคือกระมังเดิมใบเดิมมันเล็กนะครับ กระมังใบเดิมมันเล็กก็เลยย้ายมากระมังใบใหญ่นะครับ ใส่ทั้ง2ตัว2แม่นะครับ ก็คือมีตัวท้อง2ตัวนะครับ ยังไงครูอุ้มก็ฝากนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ศึกษาเรียนรู้คลิปการ เลี้ยงปูนาไปพร้อมกับครูอุ้มนะครับ มาครับวันนี้ครูอุ้มจะพาทุกท่านไปชมว่า บ่อกระมังที่ครูอุ้มแยกออกมานี่มีอะไรบ้างเพิ่มเติมยังไงนะครับ เป็นการศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมกัน มาครับผม ครับนี่ก็เป็นกระมังที่เรา ย้าย มาจากกระมังเดิมกระมังเดิมคือใบสีเขียวด้านหลังครับใบเล็กครับ ทีนี้ก็เลยย้ายมาใบใหญ่นะครับ เพื่อจะได้มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ภายในกระมังที่ครูอุ้มเตรียมไว้ก็จะมี1ผักตบชวานะครับ แล้วก็นี่สำคัญเลยครับนี่ จะเป็นผ้าสแลนนะครับผ้าสแลนอาจจะเป็นสีดำสีเขียวก็ได้ อันนี้ประโยชน์ของเขาก็คือ ให้เรา เตรียมไว้สำหรับ เวลามีลูกปู พร้อมลงเดินเขาก็จะมาเกาะนะครับ เป็นที่อาศัยหลบภัยให้เขารู้สึก ไม่ ไอ้นั่นเกินไปครับ ให้ไม่เครียดเกินไปนะครับ นี่ครับผ้าสแลน แล้วก็ครูอุ้มก็ยังเพิ่มเติมคือสาหร่ายนะครับ สาหร่ายนี่เป็นอาหารด้วยนะครับ เป็นพืชน้ำที่ เป็นคำว่าปูนาก็ชอบนะครับ เป็นอาหารด้วยครูอุ้มก็กำลังปลูกไว้นะครับ เพื่อใช้ในการศึกษาการทดลองการเลี้ยงปูนานะครับ ซึ่งในกระมังนี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน2แม่นะครับ เดี๋ยวครูอุ้มจะจับให้ดูครับ อย่าเพิ่งไปขออนุญาตหน่อย เขาแข็งแรงมากเลยนะครับ อันนี้เห็นว่า นั่นแล้วผมก็เลยจับให้นี่ครับ โอ้ยหล่นแล้วหล่นแล้ว ระบมหมดแล้ว อ่ะให้โชว์หน่อยสิ นี่ครับลูกเต็มท้องเลยครับนี่ ไม่ทราบว่า โฟกัสเห็นหรือเปล่า นี่ครับ หน้าท้องเขาล่นลงมานิดนึงแล้วครับนี่ นี่ครับกุ้มก็เลย ปล่อยให้เขา มาอยู่นี่มี2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะอยู่ นี่ครับ ไม่ทราบว่ากล้องมองเห็นไหม ครูอุ้มบังแสงหรือเปล่านี่ครับ ตัวนี้โชว์ท้องเลยครับนะ ท้องล้นมาเยอะเลยครับ ไม่นานก็คงพร้อมลงเดินนะครับ ตัวนี้จะเป็นปูนาตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ตัวใหญ่นะครับ นี่ ก็คือถ้าเรามาแยกออกมาจากบ่อจากเพื่อนเขานะครับเขาก็อาจจะถูกรบกวนอีกอย่างเราดูแลยากครับ จากที่คุ้มศึกษาเขาบอกว่ามันจะการที่เราแยกบ่อมาแบบนี้นะครับ จะช่วยให้เราดูแลลูกปูอนุบาลลูกปูได้ง่ายขึ้นนะครับ สังเกตว่ากะละมังของครูอุ้มจะมีการเจาะ ตรงนี้ครับนี่ เป็นตะแกรงเพื่อเวลาเราต้องการเปลี่ยนน้ำนะครับครูอุ้มก็จะ ปล่อยน้ำออกตรงนั้น แล้วก็มีตะแกรงกันไม่ให้ ลูกปูตัวเล็กๆหลุดออกไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการศึกษาของครูอุ้มยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่ต้องการศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมกับครูอุ้มอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เราจะได้ศึกษาเรียนรู้ ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ กระบอกไม้ไผ่มีอยู่ด้วยกัน 5 กระบอกครูอุ้มเตรียมไว้ก็คือข้างล่าง 3 ข้างบน 2 นะครับ เพื่อแม่ปูอยาก ขึ้นไปไม่ให้ตัวโดนน้ำนะครับ ก็ลองผิดลองถูกไปด้วยกันครับ เอาเป็นว่าพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสวัสดีครับ